บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว โอ้ยรุ่นฉลากมันลบออกหมดเลยนะเนี่ย รุ่นอะไรก็ไม่รู้ตกรุ่น <laughs> ไม่หมุน โอเคนะเดี๋ยวเรามาทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะกด speed เบอร์หนึ่งกดแล้วไม่หมุนนะนิ่งเลยนะไม่ขยับเขยื้อนเลยนิ่งกริบนะเจ้าของบอกเปิดทั้งวันทั้งคืนเออ มันถึงได้ประท้วงไงใช้งานมันหนักโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาจะมาตรวจสอบกันนะถอดปลั๊กออกก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะ โอเคนะก่อนอื่นเราก็นะ ดึงง้าง สลักล็อกกระจังหน้าหลังนะ กระจังครอบใบพัดลมนะเราก็ง้างออกมานะ อืมง้างออกมาแล้วนะ พอง้างออกมาแล้วแล้วก็ งัดนะเนี่ยใช้มือเนี่ยนะ งัดกระจังหน้าออกมานะแล้วก็ข้างนี้ นะ อืมเอา ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วนะหลุดออกมาเลย ต่อไป จุกล็อกใบนะจุกล็อกใบนะเวลาเอาออกนะหมุนตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะหมุนอย่างนี้นะ อืมนะ เกลียวมันย้อนนะเกลียวมันหมุนตามเข็มนาฬิกาถึงจะถอดออกนี่นะ ต่อไปแล้วก็ดึงใบออกมานะใบพัดลม ดึงออกมาแล้ว ต่อไป อันนี้แหวนแหวนล็อก กระจังหลังข้อพัดลมนะ แล้วก็หมุนมาทางนี้นะเวลาเอาออกนะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะ อืมเอาละ ออกมาแล้วนะแล้วเราก็ดึงกระจังออกมา ต่อไป เราก็จะเอาฝาครอบหน้ามอเตอร์ด้านหน้าออกนะมีน็อตอยู่สามตัวนะนี่นะ มีน็อตอยู่สามตัวแล้วก็ขันออก อาการไม่หมุนนะพัดลมอันนี้ นะแล้วก็ดึงออกมาเอาละ ต่อไป จุกดึงสาย นี่นะจุกดึงสายนะจะมีน็อตอยู่นะเห็นไหม แล้วก็เอาไขควงนะขันออกมา อ่านะออกมาแล้วนะออกมาแล้ว ต่อไป ฝาครอบหลังมอเตอร์นะจะมีน็อตยึดอยู่นะนี่เห็นไหมมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ ขันออกมานะทวนเข็มนาฬิกานะเวลาเอาออกนะ เอาละออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้ว ต่อไป อันนี้น็อตยึดแคปนะ น็อตยึดแคปนะแล้วก็ขันน็อตยึดแคปออกนะ เอาละนี่นะ ต่อไป cable tie นะเขารัดรัดสายแคปไว้นะแล้วก็เดี๋ยวตัดออกก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เข้าไปที่เดิมนะเดี๋ยวตัดออกก่อนนะเพื่อสะดวกในการซ่อมนะ นะแล้วก็ใช้คีมตัดเลยนะเอาตัดสิตัดเอาชับชับชับตัดให้ขาดสิชับชับชับ โช อืม นะขาดออกมาแล้ว <laughs> ต่อไป เราก็จะขันน็อตนะน็อตยึดก้านสายนะอันนี้น็อตยึดก้านสายนะเราต้องเอาออกด้วยนะถอดออกด้วย เอาละออกมาแล้วนะ อืมนะ ออกมาแล้วต่อไป กิ๊บล็อกนะตรงนี้เป็นกิ๊บล็อกเห็นไหมเนี่ยนะกิ๊บล็อกขาตั้งมอเตอร์เนี่ยนะกิ๊บล็อกขาตั้งมอเตอร์นะ แล้วก็ งัดออกนะเอาไขควงเล็กเนี่ยงัดออกนะ ระวังหายนะกระเด็นหายนะ <laughs> ระวังให้ดีนะช่างทวีปทำหายมาเยอะแล้วนะ หาไม่เจออืมออกมาแล้วนะ นี่กิ๊บล็อกนะกิ๊บล็อกโอเคนะนี่เดี๋ยวเราก็จะเอาสลักล็อกใบออกนะ นี่นี่สลักล็อกใบอยู่นี่นะ วิธีเอาออกแล้วก็ใช้ค้อนตอกนะแล้วก็เอาอีกมือนึงนะ เอาอีกมือนึงจับแกนไว้นะแล้วก็ตอกนะเอาค้อนตอกนะ อืมนะ เสร็จแล้วเราก็ใช้คีมนะใช้คีมดึงออกมานะ อืมออกมาแล้วนะนี่ออกมาแล้วออกมาแล้วต่อไป ดึงมอเตอร์มาอ่าออกมาแล้วนะ จับนอนนะจับพัดลมนอนลงนะนอนลงนอนลงนะจะได้สะดวกในการซ่อมนะ นอนลง เราก็ได้จับพัดลมนอนลงแล้วนะต่อไป เดี๋ยวเราจะถอดน็อตออกสี่ตัวนะหนึ่งสองสามสี่นะ เป็นเป็นน็อตยึดฝาครอบมอเตอร์ด้านหน้ากับด้านหลังนะมีสี่ตัวมีสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาละนะถอดน็อตออกสี่ตัวแล้วนะแล้วก็ยก ยกฝาครอบด้านหลังมอเตอร์ออกมานะ อืม ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้ว ต่อไปนี่ฝาครอบด้านหน้านะ ฝาครอบด้านหน้า ยกระวังนะ สายทองแดงมันจะขาดนะเนี่ยตรงเนี้ยนะเนี่ยนะ สายทองแดงมันจะขาดนะ ค่อยๆยกนะ ระวังสายทองแดงมันจะขาดนะ นี่นะเราก็ยก ยกสาย สายไฟขึ้นมาก่อนนะแล้วก็ นะ ยกฝาครอบออก เอาละนะปลอดภัยแล้วนะปลอดภัยแล้ว นี่ไหม้เลยนะความร้อนนะ cable tie ขาดเลยนะนี่เห็นไหม มันไหม้นะ ความร้อนนะเนี่ยนะ เนี่ย หมดเลยนะเนี่ยนี่ก็ขาดนะมันร้อนนะ ร้อน นะ กรอบหมดเลยนะกรอบหมดเลย นะ โอเคนะเดี๋ยวเราเอา cable tie รัดเข้าไปก่อนนะ กัน กันไม่ให้ จุดเชื่อมบัดกรีเนี่ยมันหลุดออกมานะไม่งั้นเดี๋ยวสายทองแดงมันจะขาดนะ เดี๋ยว cable tie มารัดไว้ก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะเพื่อความปลอดภัย รัดไว้ก่อน ป้องกันนะป้องกันไม่ให้จุดเชื่อมเนี่ยสายทองแดงมันขาดนะ เราก็ตัดออก เอาละนะ ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะตรงนี้อีกที่หนึ่ง เอาละ ปลอดภัยนะปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วโอเคนะ ต่อไป มาเช็คเทอร์โมฟิวส์นี่ตัวนี้ขาวๆสี่เหลี่ยมเล็กๆนี่นะ เราจะมาเช็คดูว่ามันช็อตขาดหรือเปล่านะ ที่พัดลมไม่หมุนอาจจะเป็นที่ตัวนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเราจะมาเช็คตรวจสอบกัน วิธีตรวจสอบนะเราก็ใช้มิเตอร์เข็มเนี่ยนะ ตั้งไปที่ คูณหนึ่งนะ นะตั้งมิเตอร์ไปที่คูณหนึ่งนะตั้งมิเตอร์ไปที่คูณหนึ่ง นะแล้วเราก็ใช้ปลายสายมิเตอร์สีดำแดงเนี่ยนะปลายสายมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะจิ้มค่อมไปเลยนะจิ้มค่อมไปที่ขาฟิวส์นี่เลยนะเนี่ยนะ จิ้มค่อมไปเลยนะแล้วดูซิมิเตอร์ขึ้นไหม มิเตอร์ไม่ขยับเลยนะ เข็มไม่กระดิกเลยนะเห็นเข็มไหม นะเนี่ยเข็มไม่กระดิกเลยนะ เข็มไม่กระดิกเลยก็แสดงว่า เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ช็อตขาดกลับบ้านเก่าไปแล้วนะเดตมอลเล่นะเดตมอลเล่ แน่นอน ขาดต้องเปลี่ยนแน่นอนนะตัวเนี้ยนะ ไปแล้วกลับบ้านเก่านะขาดนะ โอเคนะเดี๋ยวเราก็ จะไปเบิกอะไหล่มาก่อนนะเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้นะเดี๋ยวไปเบิกอะไหล่ก่อนนะคอยสักครู่นะ ช่างทวีปก็ได้เบิกเทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่มาแล้วนะนี่นะตัวใหม่นะค่าของมันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาซีสองแอมป์นะ เท่ากับตัวเก่านะ นะพยายามใส่ให้ค่าเท่ากันไว้นะ ต่อไป วิธีเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์นะ วิธีเปลี่ยนนะนะแล้วก็ใช้ ใช้หัวแรงเนี่ยจี้ออกเลยนะเนี่ยเนี่ยนะจี้ออกเลย อืมนะ นะอีกข้างหนึ่ง เอาละจี้ออกเลย เอาละนี่ออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วค่าเท่ากันนะแต่คนละสี สีขาวกับสีดำ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหานะแต่สีขาวสีดำนะ ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะอืมโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะบัดกรีเข้าไปเลยนะเนี่ยนะ นะ นะขาหนึ่งนะขาหนึ่ง ต่อไปขานี้นะ นะ นะเดี๋ยวเราก็ นะบัดกรีเข้าไปนะเดี๋ยวเราก็บัดกรีเข้าไป เอาละนะ บัดกรีเสร็จแล้วนะนี่นะบัดกรีเสร็จแล้วนะบัดกรีเสร็จแล้ว ขาที่ยาวมานี่เราก็ตัดทิ้งซะนะเนี่ยนะ เนี่ยนะตัดทิ้งเลยนะ ไม่ต้องเสียดายนะตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดาย อืม เอาละ นะเรียบร้อยนะ แล้วก็บัดกรีเรียบร้อยแล้วเห็นไหมนะตัวใหม่ใส่ไปแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็ใช้ cable tie นะรัดอีกทีนะ รัดตรงเทอร์โมฟิวส์เนี่ยหัวเทอร์โมฟิวส์เนี่ยนะ เอาละเนี่ยนะรัดตรงเนี้ยนะ เอาละตัดซะเนี่ยยาวออกมาตัดออกเอาละนะ เราก็ เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าที่เดิม นะก่อนประกอบเดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดซะหน่อยนะปัดฝุ่นซะหน่อยเนี่ยฝุ่นทั้งนั้นเลยนะฝุ่นทั้งนั้นเลยฝาครอบเนี่ยนะฝุ่นทั้งนั้นเลย นะไหนๆก็ถอดออกมาแล้วนะแล้วก็หยอดน้ำมันให้เขาซะหน่อยนะหล่อลื่นหน่อยนะ เนี่ยผ้าตะกลาดมันแห้งนะทำให้เกิดความร้อนนะเทอร์โมฟิวส์มันทนไม่ไหวมันก็เลยช็อตขาดนะ แล้วก็หยอดน้ำมันให้เขาหน่อย เอาละนะ นะเสร็จแล้วนะ ประกอบเข้าที่เดิมนะใส่ฝาครอบไปนะฝาครอบ นะ เอาละนะฝาครอบด้านหน้านะต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใส่ แกนพัดลมนะทุ่นนะ นี่นะแล้วก็ใส่ เอาทางด้านหน้าเข้าไปนะ ด้านหน้าแกนพัดลม เอาละนะ เสร็จแล้วใส่ไปแล้ว ต่อไปฝาครอบหลังมอเตอร์นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะหยอดน้ำมันซะหน่อยนะไหนๆก็ถอดออกมาแล้วนะ หยอดน้ำมันซะหน่อย เอาละนะ แล้วก็ใส่ไป โอเค แล้วก็ใส่แล้วนะใส่ฝาครอบหลังเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใส่น็อตสี่ตัวนะใส่คืนไปนะ เวลาใส่แล้วก็ใส่ตรงข้ามกันนะเนี่ยนะ ใส่ตรงตรงข้ามกันนะ ใส่ตรงข้ามแล้วนะอีกสองตัวนะสองตัว นะแล้วก็ขันตะกรูให้แน่นนะ เอาละนะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะเรียบร้อย อืมนะ หมุนใช้ได้แล้วนะ ถ้ามันยังฝืดอยู่นะถ้ามันยังหมุนไม่ไม่คล่องนะฝืดอยู่นะ แล้วก็ใช้ค้อนเนี่ยค่อยๆเคาะนะเคาะให้บูทลูกปืนเนี่ยมันตั้งตรงเป็นแนว แนวเดียวกับแกนนะเนี่ยนะค่อยๆเคาะนะ นะ โอเคนะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วต่อไป นะเดี๋ยวเราก็จะใส่สลักล็อกใบนะวิธีใส่แล้วก็เนี่ยแหย่ไปนะแล้วก็ใช้ค้อนตอกนะ ใช้ค้อนตอกอีกมือนึงแล้วก็จับแกนไว้นะเนี่ยนะ อีกมือแล้วก็จับแกนไว้นะ นะ โอเคเสร็จแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยต่อไปเดี๋ยวเราก็จะยกพัดลมตั้งขึ้นนะยกตั้งเลยมันนอนมานานแล้วนอนมานานแล้ว ตั้งเลยตั้ง โอเคนะแล้วก็จับพัดลมตั้งขึ้นมานะแล้วก็ใส่ไป อืมนะ ต่อไป นะก้านสายนะแล้วก็ใส่น็อตยึดก้านสายไป อืม ใส่น็อตนะ อืมเอาละนะน็อตยึดก้านสายเสร็จแล้วนะต่อไป กิ๊บล็อกนะนี่นี่นี่กิ๊บล็อกนะกิ๊บล็อก นะแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกไปนะ นะแล้วก็ใช้คีมบีบนะใช้คีมบีบเข้าไป อืมนะ เรียบร้อยนะเรียบร้อยแล้วนะนี่เข้าไปแล้วนะ เข้าไปแล้ว ต่อไป แคปนะ ใส่น็อตยึดแคปนะใส่น็อตยึดแคปไปนะ อืมนะเรียบร้อย ต่อไป ตรงนี้เดี๋ยวเราก็เอา cable tie รัดให้เขาเหมือนเดิมนะอย่างเก่านะ นะ ส่วนที่เกินก็ตัดออกตัดออกนะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใส่ฝาครอบหลังนะใส่เข้าไป นะตะกรูยึดนะ นะเราก็ใส่น็อตไปนะ เอาละนะ ต่อไป จุกดึงสายนะจุกดึงสาย เอาละ นะ เรียบร้อยต่อไป กระจังครอบหน้านะ หน้ามอเตอร์นี่นะ มันจะมีร่องอยู่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเป็นร่องอยู่เห็นไหมเป็นร่องอยู่นะเนี่ยเป็นร่องอยู่นะเป็นร่อง ฝาครอบก็จะมีเดือยอยู่นี่นี่เห็นเดือยไหม นี่นะเห็นไหมเนี่ยเดือยนะพวกเนี้ยเป็นเดือยนะ เนี่ย เห็นไหม มันจะมีเดือยอยู่เนี่ย เนี่ยนะเอาเดือยเนี่ยนะเข้าไปในร่องนะเนี่ยเห็นไหม เอาเดือยเข้าไปในร่องเนี่ยนะ ให้เดือยเข้าไปในร่อง นะ โอเคนะรูสกรูก็จะตรงกันต่อไปแล้วก็นะแล้วก็ขันน็อต มีสามตัวนะมีสามตัว อีกตัวหนึ่ง อืมขันแน่นๆเลยนะขันแน่นๆ เอาละ เอาละต่อไป กระจังครอบใบด้านหลังเอาใส่ผิดนี่นี่นี่ที่หิ้วอยู่ข้างบนแหม ใส่อย่างนี้จะหิ้วยังไงเนี่ยฮะเนี่ยจะหิ้วยังไงนี่มันต้องใส่อย่างนี้นี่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 เอาที่หิ้วข้างบนนี่ ช่างทวีปนี่ มึน <laughs> ช่างทวีปมึน <laughs> พอตกเย็นแล้วชักจะมึน โอเคนะนี่เราก็ใส่แหวนล็อกใบอ่าใส่แหวนล็อกกระจังครอบ ใบพัดลมด้านหลังนะใส่ไปนะนี่นะโอเคเอาละแน่นแล้วต่อไปใส่ใบ นี่นะใส่ใบไปนะ เอาละ ต่อไปจุกล็อกใบนะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะเวลาเราใส่ให้มันแน่นเนี่ยจะทำให้มันแน่นเนี่ยเราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะ เอาละแน่นแล้วแน่นแล้วแน่นแล้ว ต่อไปนะกระจังครอบใบพัดลมด้านหน้านะแล้วก็ใส่ไป นะกดเข้าไปนะแล้วก็กดเข้าไป อืม อืม นะ เอาละนะ แล้วก็นี่ล็อกนะล็อกกระจังนะ เอาล็อกเข้าไป โอเคนะ แล้วก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาทดสอบป้อนไฟเข้าไปที่นะว่ามันจะใช้ได้ไหมนะหลังจากที่เราได้เปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ไปนะ เสียบปลั๊กอ้าวเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์เบอร์หนึ่งอ่าเบอร์หนึ่งหมุนแล้วหมุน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 แล้วนะ ต่อไปเบอร์สอง เบอร์สองก็หมุนนะทั้งหมุนทั้งสายนี่หมุนด้วยสายด้วยแล้วนะโอเคเดี๋ยว เบอร์สามเอาทดสอบเบอร์สาม อืมเบอร์สามนะเบอร์สามก็เร็วสุดแล้วนะพัดลมก็เย็นเย็น ที่สุดแล้วนะหนึ่งสองสามเบอร์สามนี่เร็วที่สุดแล้วเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ โอเคนะพัดลมก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ
ครับอ่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม อ้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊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 งให้ด้วยนะครับ